ไปที่กล่องที่สองกันเลยดีกว่า ส่งมาจาก เอ้า ช่องสแกเพชรบุรีอีกแล้วพี่เบนเนตกล่องนี้ต้องตอบถูกแน่ๆ ไปดูคำใบ้กันก่อน ไหน โมบางทานเพลิน รู้ตั้งแต่อ่านชื่อเมื่อกี้แล้วค่ะ ข้าวเกรียบงาแน่นอนใช่ไหมคะ เย้ ตอบถูกแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยดีกว่าค่ะ โอ้โอ้โอ้ส่งมามีสองแบบ นี่เลยค่ะ ข้าวเกรียบงาช่องสแกจากจังหวัดเพชรบุรี นี่ค่ะคุณผู้ชม ข้าวเกรียบงาออร์แกนิกผสมผักด้วยนะคะ แต่ว่า packaging เนี่ยหน้าตาแปลกไป ตอนแรกโฟนตกใจเลยอ่ะพี่เบนเนตว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่อันเนี้ยเขาพัฒนาสูตรมาจากแบบดั้งเดิมใช่ไหมคะพี่เบนเนต ใช่ค่ะคุณผู้ชมพัฒนามาจากสูตรดั้งเดิม งั้นเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าอ้าพูดถึง packaging ก่อนเขามีมาสองแบบนะคะ แบบเป็นถุงอย่างนี้ แกะทานง่ายมากเลย หรือว่าเป็นแบบกระปุกแบบนี้นะคะ อันนี้คือมีซีลมาอย่างดี ก็พกพาได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวขอแกะแบบนี้นะคะ ว้าว คุณผู้ชม นี่ไง มีผักอยู่จริงๆด้วย เป็นผักชี ใบใหญ่เริ่มเลย คุณผู้ชมคะ จริงๆแบบนี้เนี่ยพร้อมทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้หอมให้กรอบให้อร่อยน่าทานมากกว่านี้เนี่ย เอาไปอบในไมโครเวฟหรือว่าย่างเตาถ่านอู้มันจะต้องฟินกว่าเดิมแน่เลย นอกจากความหอมหวานมันของรสชาติข้าวเกรียบงาน้ำตาลโตนดแท้แบบดั้งเดิมแล้วข้าวเกรียบงาช่องสแกยังอุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์และวิตามินต่างๆจากผักที่เป็นส่วนผสมใส่ใจทุกรายละเอียดของการผลิตขนาดนี้ แล้วยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยพลาดกันได้ยังไงเล่า รีบไปสั่งซื้อมาเคี้ยวเพลินๆแบบโฟนตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ